อืม ยังหรอ
นะคะเฮ้ยมีคนละครึ่งด้วย
ฮะ
เดี๋ยวโหลดคนละครึ่ง
โหลดคนละครึ่งด้วย
เออ มีสองเครื่องพอดี ได้ได้ได้
คนรอคิวยาว
เตงมาดูปูไข่ดองเด็ก
สดดีด้วย
เนี่ยเขาตั้งใจเขาจะมีนี้ปูไข่ดองสดนะร้านเนี้ยปูม้าดอง
ปูมาดองกุ้งดอง
กุ้งดองซีอิ๊ว
กุ้งดองซีอิ๊ว
กุ้งดองซีอิ๊วกุ้งดองน้ำปลา ขนาดตอนนี้บ่ายโมงครึ่งเนาะคน
คนหลายคนเลย
เขามาตั้งแต่กี่โมงอะ
คนเต็มร้าน คนรอคิว
เต็งดูเต็งเห็นหอยนางรมไหม
เออหอยนางรมไง
จามมันมีคนละครึ่งด้วยนะเต็งดู
มีคนละครึ่งด้วยนะครับ
มาตามรีวิว
มาตามรีวิวนะครับเนี่ย ชายแล้ว
อยากชิมอันนี้
รอบมือกัน
ว่ามันจะเหมือน
สั่งมือเอาดีลูกพี่ ลุย
ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเต็ง
ใส่น้ำจิ้มมัน
ไม่ไหวอย่าเพิ่ง
เป็น
เรือนี้ดิ
ไม่เคยดีไร ไม่ได้ อยากรักษาดีได้
ว้าว
เนี่ย ออกดังแล้ว ตั้งแต่เว้ยโดผ่านไหมพอได้นะ อืม อืม ยกอร่อยนะ ด้วยด้วย สั่งได้ตลอดนะครับสองชั่วโมงบอกโอ้
สองชั่วโมง
หกร้อยเก้าเก้าครับ
ปลาหมึกมันจะมี เต็งเอาเอาเอาปูมาให้เขาดูใกล้ๆหน่อยเต็ง
ครับผม
เขาจะเอาปูอีกนะเนี่ย แค่เขากระดอง
ยังยังครับของยังไม่ได้ครับ
นะครับเป็นพี่
ยี่สิบสองกับยี่สิบเก้านะ
ต้องไปเนาะ
กั้ง
ครับ
เนี่ยค่อยดี
ครับได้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 ครับ
ผู้หวานนะ
เต็งว่ารอนานไหม
แป๊บเดียวเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
มาถูกเวลา
มึงเนี่ยมันน่ะ
กั้ง
อืม หอย
หอยนี่ต้องกิน หอยนางรมใหญ่
หอยนางรมหอยนางรม เพราะว่าให้น้อยโตนะ
ก็มันสั่งได้เรื่อยๆมันคือบุฟเฟ่ต์ไง
แต่ว่าสั่งเรื่อยๆบุฟเฟ่บุฟเฟ่ นี่ครับ เบิ้ง หอยหอย อืม แบบ
ไข่โอ้โห
เอางี้ผมให้อีกห้าสิบกรัมเป็นสี่แปดห้าสิบไปแล้วกันครับ
เมียคอยดีเมียคอยเลี้ยง
ใช่ครับใช่ครับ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 
สดใช้ได้เนาะหวานไหมแต่ว่า
อืม
น้ำดองบ่เข้มปานใดเนาะ
อืม
อร่อย
อืม
เบิ่งผู้เดียวกินหมด ยังไม่ถึงสิบนาทีดูวันฉลองเถอะ
อืม
หมดแล้ว ชุดแรก
อืม อูดูไข่ดิ ปาด
ชุดแรกหมดแล้ว
อือหือ
อืมเอาข้าวผัดนะ
เดี๋ยวรอของยังมาอีกชุดหลังอยู่นะเนี่ย
มันมันเปิด
อืม ถึงเรียนใช่ไหม
แจ่มเดียวเนี่ยเนาะ อืม
ทานปะ
แจ่ม
เนี่ยดู ทานไม่หมดปรับตามราคาจริง มีสองชั่วโมง หอยแครง
แล้ว กุ้ง
กุ้งมาอีกละ เคลียร์ไปแล้วเมื่อกี้
เด็ด เด็ดสิบนาที
สิบนาที
เนี่ยพอดี อืม
มาแกะให้เรียบร้อย
มาแจกมาเรียบร้อยนะ
จ่ายเพิ่มอีกร้อยหนึ่งใช่ไหม
จะเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
ร้อนๆเลยเนาะ
ร้อนเลยนะครับ
โอ้โหของแกะให้
อืม
กินไม่รอกล้องเลย
หวาน หวานมาครับเลย ดู หวานเรียบ โต๊ะโต๊ะผมก่อนเลยนะครับ
ชุดสองมา เออ อือหือ แมงกระพรุน
อ่า
โอ้โหวางเลยเต็ง
สองสิบสอง
แซลมอนดองซาซิมิ หอยพี่ตุ้ม เต็งเทใส่ด้วยกัน
เอาเอาเอาให้สะดุ้งไปเลย
เออ สองสามปลาหมึกป่ะเต็งต้องกินวาซาบิด้วย
แล้วไอดิ
ค่ะ อันนี้ชุดสอง โอ้โห เนี่ยจุกๆเนี่ยไข่ปูน่ะ จวบ
อืมมัน
แซลมอนดอง เออเอาข้าวไปหน่อย สดทุกอย่างเนาะ เนี่ยเขาห่อกับไอ้นั่นนะ เสิร์ฟเร็วพร้อมปะ ปูไข่นึ่งนมสด ไข่จุกจุก เคี่ยวเข้าปากเลย มันดีเนาะพี่โต้งชิมอร่อย
กินไม่หยุด
พี่โต้งชอบอันนี้ <laughs> ปูมา เป็นนี่ยัง
อ่ะ
เป็นยัง
มั่วทองประเดี๋ยว
โอ้โห
ผมผมเดินไม่ได้งอไม่ได้หรอ
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> อิ่ม พี่โต้งใหญ่กว่าพี่โต้งแล้วอ่ะ ป้าดสู